Teen Time
ช่วงนี้มีข้อมูลคลายความกังวลใจ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในกลุ่มที่ ได้รับผลกระทบถูกระงับธุรกรรมแล้วก็ระงับวงเงินนะคะจากมาตรการตรวจสอบแล้วก็ปราบปรามบัญชีม้านะคะคุณผู้ฟังซึ่งข้อมูลล่าสุดจากมาตรการนี้นะคะก็คือปรากฏว่ามีประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นกลายเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบไปนะคะแล้วทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีอีสมาคมธนาคารไทยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงแล้วก็ตำรวจไซเบอร์นะคะกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็ร่วมกันปรับมาตรการค่ะเพื่อให้การตรวจสอบนั้นรวดเร็วแม่นยำจะได้สามารถปลดการระงับวงเงินคืนแก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะนางสาวดารณีแซ่จูผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับระบบการชำระเงินและคุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ให้ข้อมูลนะคะว่ายืนยันว่าจะใช้เวลาเร็วที่สุดเนี่ย สามถึงสี่ ชั่วโมงจากเดิม สามถึงเจ็ด วันแล้วก็จะปรับการแจ้งผู้ถูกระงับธุรกรรมให้มีความชัดเจนถึงลักษณะของการถูกระงับและสิ่งที่ผู้ได้รับผลกระทบนั้นต้องทำต่อซึ่งก็จะเป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะส่วนทางกระทรวงดีอีค่ะท่านปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมศาสตราจารย์พิเศษวิสิตวิสิตสรอัตนะคะท่านก็บอกว่า เป็นการระงับธุรกรรมตามวงเงินของบัญชีม้าจากมิจฉาชีพเท่านั้นนะคะไม่เกี่ยวข้องกับวงเงินอื่นๆในบัญชีธนาคารก็จะตรวจสอบในส่วนของบัญชีที่ต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารประชาชนทั่วไปพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการร้านค้าขนาดเล็กหรือว่าบริษัทขนาดใหญ่ประชาชนค่ะสามารถที่จะติดต่อขอเพิกถอนการระงับได้ผ่านศูนย์ เอ โอ ซี นะคะโทร หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วกดสองนะคะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยตอนนี้เนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อย คู่สายนะคะนายเอกพงษ์ริมเจริญผู้อำนวยการศูนย์ เอ โอ ซี บอกว่า จาก หนึ่งร้อย คู่สายที่ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเพิ่มอีก ยี่สิบ คู่สายนะคะจะได้รองรับประชาชนแต่อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนได้ให้ข้อมูลนะคะแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปมีสี่ส่วนที่คุณผู้ฟังจะต้องแจ้งนะคะหนึ่งคือชื่อนามสกุลสองหมายเลขบัตรประชาชนสามหมายเลขบัญชีธนาคารสี่ชื่อธนาคารเจ้าของบัญชีเพื่อดำเนินการตรวจสอบนะคะย้ำนะคะคุณผู้ฟังศูนย์ เอ โอ ซี จะมีการรับเรื่องประมวลผลข้อมูลเท่านั้นจะไม่มีการติดต่อกับประชาชนโดยตรงเพื่อป้องกันคุณผู้ฟังถูกแอบอ้างหลอกลวงโดนมิจฉาชีพมาแอบอ้างแล้วหลอกลวงนะคะส่วนการติดต่อย้ำกันอีกทีติดต่อศูนย์ เอ โอ ซี นะคะเรื่องนี้นะโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วกดสองค่ะ
Teen Time